สองศรีพระศาสนาหลวงพ่อปัญญาประกาศสัจธรรม ท่านพุทธทาสปัญญาเลิศล้ำสองสหายแห่งธรรมช่วยกันทำช่วยกันทำ คำสอนสององค์หลวงพ่อคือการสานต่อแห่งพุทธธรรม ประชาชนที่ยังมืดดำครั้นได้ฟังธรรมทำให้ใจสบาย ตื่นรู้รู้ตื่นเบิกบานอย่าได้เกียจคร้านจะทุกข์ร้อนใจ ทานศีลภาวนาจำไว้โปรดจำใส่ใจอย่าได้ระอา กตัญญูกตเวทีแด่องค์สองศรีพระศาสนา ละชั่วทำดีมีปัญญาบูชาศาสดาพาให้นิพพาน ตื่นรู้รู้ตื่นเบิกบานอย่าได้เกียจคร้านจะทุกข์ร้อนใจ ทานศีลภาวนาจำไว้โปรดจำใส่ใจอย่าได้ระอา กตัญญูกตเวทีแด่องค์สองศรีพระศาสนา ละชั่วทำดีมีปัญญาบูชาศาสดาพาให้นิพพาน